สวัสดีค่ะ กิ๊กจากคิตตันคอนกรีตนะคะ วันนี้กิ๊กจะมาแนะนำบริษัทของเราให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของคอนกรีตผสมเสร็จ ปูนถุงและอิฐมวลเบาทุกยี่ห้อเลยนะคะ ในนามของบริษัทคิตตันมาร์เก็ตติ้งแอนด์เซอร์วิสจำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะ เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการจัดหาวัสดุก่อสร้างให้กับผู้รับเหมา บริษัทก่อสร้าง เจ้าของโครงการและบุคคลทั่วไปค่ะ ภายใต้ชื่อคิตตันคอนกรีตนะคะ และด้วยประสบการณ์ที่เราดูแลลูกค้ามาอย่างยาวนานนะคะ ลูกค้าจะได้รับทั้งความสะดวกราคาถูก รวดเร็ว และพร้อมดูแลค่ะ
อืมแล้วตอนนี้อะค่ะน้องกิ๊กมีสินค้าอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของคอนกรีตผสมเสร็จ ปูนถุงและอิฐมวลเบาค่ะ
ตัวคอนกรีตผสมเสร็จอะค่ะมียี่ห้ออะไรบ้างคะน้องกิ๊ก
ตอนนี้นะคะก็จะมีพร้อมให้บริการอยู่ทั้งหมด 9 ยี่ห้อนะคะ 1 cpac 2 INC นะคะ 3 TPI 4 น้ำเพงนะคะ 5 QMix ค่ะ 6 SV Concrete นะคะ 7 V Concrete 8 World Concrete และ 9 นะคะ M Concrete ค่ะ
อืมแล้วตัวปูนถุงล่ะคะมียี่ห้ออะไรบ้างเอ่ย
ปูนถุงนะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ยี่ห้อด้วยกันนะคะ เป็น 1 นะคะ เสือมอต้า 2 TPI โพลีน 3 อินซีค่ะ และ 4 นะคะ ก็จะเป็นตาพระอาทิตย์ค่ะ
แล้วอิฐมวลเบาล่ะคะ
อิฐมวลเบาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ยี่ห้อนะคะ เป็นไทคอนและแอโรกิตค่ะ
โอ้มีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะถือไว้หลายแบรนด์เลย
ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของแบรนด์ที่บริษัทคิตตันเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ
อืมค่ะแล้วถ้าแบบว่ามีลูกค้าอยากจะตามหาแบรนด์อื่นๆอย่างเงี้ยสามารถตามหาได้ไหมคะน้องกิ๊ก
ได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการยี่ห้ออื่นนะคะ ก็สามารถแจ้งกิ๊กได้เลยนะคะ แจ้งปริมาณนะคะ ให้กับกิ๊กแล้วกิ๊กก็จะจัดหาให้เลยค่ะ
อืมข้อมูลครบถ้วนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ